สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เบ้าหยองอยู่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ สิไปส่งของสุขุมวิทซอยนานา สี่แยกนานาเนาะสวัสดีครับ นี่แหละครับ สี่แยกนานาสุขุมวิท ไป หุ่นละผ่านปุดไปหุ่นฟังนะหุ่น เพิ่นสิเซาไอ้ ยังก็โรงแรมบ่เพิ่นมาอยู่หม่องโรงแรมเพิ่นเอาของเพิ่นมาไว้หม่องโรงแรมเพิ่น ลูกค้าก็ได้ สงสัยซอยนี่สิเป็นสุสานสถานที่ท่องเที่ยวบ่จักมีแต่ฝรั่งเต็มอยู่ยาม ยามคืนแสดงว่าสิมีร้าน พากันมานั่งกินอยู่นำมื้อนี้ล่ะวะถ้าแม่นหั่น นี่เบิ่งจากสภาพ ข้างทางแล้ว มีแต่ฝรั่งดังโม พุ่น แคบก็แคบ ทางก็ได้ หมุนกันอยู่ โอ้ย ขอไปนะครับผู้หนา ขอบคุณครับ ฝรั่งฝรั่งอย่าเพิ่งลงมาเด้อ <laughs> ฝรั่งหน่อยก็มี โอ้ยซอยนี่มีแต่ฝรั่งดีว่ะ เบรกเบรก ตึกใดเนาะจื่อบ่ได้ ตึกไหนนะ ปึ๊บ คาดว่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะครับ โมเมนตึกนี้ โมเมนตึกนี้ต้องตึกนี้ นี่ ฮอดแล้วครับพี่น้อง ปึ๊บ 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 ถึงแล้ว เดี๋ยวบอกรปภก่อนว่ามาส่งของให้ลูกค้า
อ่าส่งอะไรครับผม
มาส่งของให้คุณเฉินครับนะ
คุณเฉินบอกของไรลูกค้านี่ต้องไปนี้
ครับผม จอดหมองไหนน่ะ หลายอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นมารับเอา เดี๋ยวลูกน้องเพิ่นมาครับ จอดที่เดิมเนาะ
เออหมองเก่าเจ้าเคยมา
โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับ นี่แหละครับ ส่งของกันที่แหละครับพี่น้อง <laughs> มาในในเมืองในตึกในคอนโดเนาะ อึ๊บ มันก็สิมีรปภมาถาม ว่ามาส่งให้ผู้ใด ห้องใด เนาะครับ โอเคบ่าวหยองกับฮอดแล้ว เอา สำนีก่อนเด้อพี่น้อง ถาลูกค้าก่อน สวัสดีครับผม ขอบคุณที่ติดตามเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ
Okay.